สุขสบายดี สบายดี FC สุขุสุขคน มากินข้าวนำป้าเม้าเด้อ กินข้าวตอนสวยๆ ตอนนี้สวยแล้วล่ะ ป่นปลาเข็ง กินข้าวคนเดียว <laughs> อันนี้เป็นวิถีชีวิตอันปกติของป้าเม้าเด้นี่ อยู่เฮือนกินข้าวคนเดียว เพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะ มี FC เพิ่นมาเว้าหยอกเนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ทักทายผู้อยู่ต่างประเทศ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ อยู่ฝั่งไทยก็ดี อยู่บ้านเฮาก็ดีเนาะ กินป่นกับผักกะเดามันก็แซ่บนะ ป่นปลาเข็ง เจ๊แดงเอาให้เมื่อวาน เจ๊แดงก็คือยายอ้วนนั่นล่ะ แม่บ่าวแพงเนาะ เพิ่นเอาให้แน่ แล้วก็ซื้อนำเพิ่นนำ ปลาตัวใหญ่ ซื้อนำเพิ่น เอานิดมือแล้ว ฮัลโหล จักเด้ เฮาบ่ฮู้ อยู่เฮือนกำลังกินข้าวอยู่ มีเวียกบ่ อ๋อ เดี๋ยวเฮากินข้าวก่อน เฮาสิอันน่ะ สิแนมไปเบิ่งให้ ถ้าเขาอยู่หั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ไป แม่เขียวเสวย เบิ่งไปส่องเด้อพี่น้อง มาเลย ไปเอิ้นบอกอันแม่เตื้อย ออกเมือฝังแดนนาพี่น้อง เพราะว่าเริ่มฝังหลักปูนละ สิเฮ็ดใบขอบทองนะ แม่เขียวเพิ่นโทรมาตาม ก็เลยไปเอิ้นบอกเพิ่นน่ะ นาติดแดนกัน ยังผู้ได้นะ กินข้าวน้ำป้าเด้อ กินข้าวน้ำป้าเด้อบักนึง <laughs> บอกกินข้าวน้ำดอก กินข้าวน้ำป้าเด้อบักหนึ่งเอ้ย บักหนึ่งไปบุญนะบ่ม่วนบ่ โอ้ คนป้าบ่ได้ตำได้ ฉีกเนื้อมันแล้วก็ใส่เลย ไปตอนไปตอน ใส่ลูกม่วนบ่
เพียง
ป่นปลา
เป็นปลา
เผ็ดแล้ว มันเผ็ดบักหนึ่งกินได้บ่
นะ นะ
สบายดี สักท่ายสักท่าย บักหนึ่งมาแล้วก็ลุยเลย กิน บักหนึ่งจะกินน้ำปลามันบ่ เอาบักหนึ่งนั่งเบิ้ง บักหนึ่งล้างมือแล้วเบิ้ง บักหนึ่งสิกินอีหลีบ่ ไปล้างมือก่อนนะ อ่ะ อย่าจับอย่าจับอ่ะจกเขากินอย่าจับของเด็ก กินกิน กินมันสวยเลยแห่งหิวนี่ อ่ะกินน้ำปลานี่อ่ะ กินลูกอ่ะ โอ้ให้ป้าปั้นให้ว่าหรือบักหนึ่งสิจกเอง
จกเอง
โอ้บักหนึ่งเก่ง เอากินลูกกิน บักหนึ่งกินเผ็ดได้บักหนึ่งเก่ง
แม่
กินเผ็ดได้เนาะ
กิน
กินตำมะคุงก็ได้บักหนึ่ง
กินตำมะคุงตำมะเป็ด กินตำมะกล้วย
อ่ะ เอาป้าเห็ดเป็นคำให้เดี๋ยวนี้อ่ะ เขาเหนียวเหนียวป้าหนึ่งเฮิงโพด เมื่อแต่เป็น เห็ดเวียกแนวอื่นแล้วข้างหมกเขาไว้ เดี๋ยวตีนไปเหี่ยได้จนมันง่างเพราะเขาถิ่มไปได้กินได้นี่ เอากินลูกกินจับจับ โอ้ยไอ้หนึ่งเก่งเลย ไอ้หนึ่งจับป่นน้ำปลา
ป่นปลาอ่ะ
ป่นปลาเข็ง
ป่นปลาเข็ง
แซ่บ
มันหน่อยลูก มันหน่อย มันหน่อยลูก
น้อยอย่ามัน มีหมูกินข้าวไปแบบ สบายดีป้าลุงเลยเนี่ย สบายดี สบายดี
สบายดีเด้อป้าลุง
กินข้าวน้ำหนึ่งเด้อ
กินข้าวน้ำหนึ่งเด้อ
โอ้ย แพงเด้แพงเด้ขั้นแขวเด้
กินข้าวเป็นป้าเด้อ
กินซะลูกกินซะ คนยังคือมาว่าเป็นไง แทงเด้ แทงมันเด้ แทงมันว่าเป็นนี่ มันกินเผ็ดก็ได้อีกมันเก่งนี่ เด็กน้อยบางคนเขาสิไปกินได้อันนี้กินเซย ตำบักหุ่งก็กินอิหยังก็กินแกงหน่อไม้
แม่ อยากกินแกงหน่อไม้ได้
บักหนึ่งเลี้ยงง่าย บักหนึ่งเลี้ยงง่ายนะลูกเนาะ เอาอย่าจำไรอย่าจำไรคำเขาสิโยด คำเขาสิโยด คักคักคัก บางหนึ่งกินบ่ผักกระเดาขมๆนี่ บางหนึ่งบอกกินเนาะ เบิ่ง จับลงพร้อมกันป้ากับหลานก่อน จนซิ่งกันจับ <laughs> เอาคำเขาเนาะ ปัดสิได้นั่งกินข้าวคนเดียวแต่ร้านมากินน้ำบาน ที่ร้านเป็นหมู่ ได้บักหนึ่งเป็นหมู่ อุ้ยเบิ่งแหน่ตาสะออน ตาสะออนเราได้เรากินข้าวฮะ สะออนเราได้เท่าหนึ่ง เบิ่ง โผด โผด เฮ้ยเราเก่งได้เรากินข้าวก็ป่น เนอะ เราเก่งได้เผ็ดๆเราก็กินได้ <laughs> แพงเด้ แพงหนึ่ง ขั้นแขว เจ้ากับเพิ่นบ่ทันกินข้าวเช้าเจ้าน้องหนึ่งกินข้าวเช้าได้ลูก กินกับหยัง
กินข้าวกับบะเกลือ
โอ้ บายบายให้ลูก บายบายให้ กินข้าวกับบายเกลือเพิ่นมานั่งดีๆลูกมันสิง่าย บายบายให้บายบายเกลือให้
จบแล้ว
บ่บายกินข้าวบ่จับลูกเอาไว้เอาไว้
ต้นห้องปืนห้องหอม เราปืนห้องก็หอม เลยปืนหนึ่ง
กินลูกกิน กินป้าสิอิ่มแล้วได้นี่ กินป้าสิอิ่มแล้วได้ ป้าอิ่มป้าได้เจ้ากินซึ่งกินซึ่ง น้องหนึ่งเก่งกินข้าวเองอีก จะมาเก่ง
เออแล้ว
อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วก็ยา ป้าก็อิ่มคือกันนี่ แล้วน้องหนึ่งล้างมือก่อนลูก เดี๋ยวป้าไปล้างมือให้อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อลูกเด้อ บ่ เดี๋ยวป้าไปตักล้างให้มันกูมันแสบเด้ อย่ามันถือน้ำปน คลิปนี้จบไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี